ความศักดิ์สิทธิ์ของพระคันธารราช ศิลาเขียว อายุ 1,500 ปี มีความเก่าแก่วัดพระเมรุราชิการาม สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น พระวิหารน้อยภายในประดิษฐาน พระคันธารราช เป็นพระพุทธรูปปางห้อยพระบาท ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่หายาก และเป็นศิลปะสมัยทวารวดี ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก พระอุโบสถมีสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาตอนต้น ภายในประดิษฐาน พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถซึ่งเป็นพระประธานหล่อด้วยทองสำริดทรงเครื่องแบบกษัตราธิราชที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พบในปัจจุบัน วัดหน้าพระเมรุมีความสำคัญอย่างยิ่งในเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2เพราะเป็นวัดเพียงแห่งเดียวที่รอดจากการเผาทำลายของกองทัพพม่าครับ สาเหตุที่รอดสันนิษฐานว่าพม่าใช้เป็นที่ตั้งกองบัญชาการ และสถานที่เจรจาสงบศึกทำให้โครงสร้างหลักของวัดยังคงสมบูรณ์มาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นตัวอย่างสถาปัตยกรรมอยุธยาที่หาชมได้ยากครับ วัดหน้าพระเมรุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นอีกหนึ่งวัดศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านมากราบสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกันครับ